มึงขับรถเป็นนะ เกียร์ดีคือ โอ้โห จำไม่ได้ ไม่ได้ขับมา เกียร์ดีถอยหลังแม่นบ่ ถอยหลังบ่ ดีบ่ หมดถอยหลัง เดี๋ยวผมบอกก็ไม่เกี่ยวว่าเกียร์ดีถอยหลัง มึงอยากโปร L หรือ D นะ มึงเกียร์ L เอาเกียร์ L เกียร์คือถอยหลังหรือเดินหน้า เดินหน้า แล้วเกียร์ D ล่ะ เกียร์ D ก็คือหยุด เกียร์ D คือหยุด กูจำไม่ได้แล้ว ไม่ได้ขับรถใหญ่นานแล้ว ตกลงมึงขับรถเป็นดีอยู่บ่ เอา ข่วยเอ้ย มึงบอกกูว่ามึงขับรถตลอด รถเป็นรถเก๋งหรือรถกระบะ กระบะนะ แล้วมันเป็นเกียร์กระปุกหรือเกียร์ธรรมดา เกียร์ธรรมดา <laughs> เดี๋ยวบอกว่าเป็นเกียร์ออโต้ เอ้า ธรรมดามันบ่เดินออโต้ติ <laughs> เศร้าๆ เลย เอาใหม่ เอาใหม่ จะถาม จะถามได้ไง ไม่ได้ขับรถบ้านเรา